สวัสดีครับพี่น้องครับ ชาว YouTube แล้วก็ชาวสวนการเกษตรเนาะครับมื้อนี้ มาเบิ่งปั๊มน้ำครับซัมเมอร์มื้อนี้อยู่กับผม ครับมื้อนี้ การทำเกษตรเนาะครับหัวใจหลักคือน้ำน้ำเฮาเป็นบ่อบาดาลขนาดห้านิ้ว บ่อบาดาลห้านิ้วนี่สิมีซัมเมอร์เนาะครับราคา ซัมเมอร์ก็ เฮาซื้อมาติดตั้งเองก็บ่แพงครับพี่น้อง เฮาสิติดตั้งเองเบิดทุกระบบเพราะว่า งบใช้จ่ายเฮาหน่อย ราคามันสูง สู้เพิ่นบ่ได้ครับราคา หญ้านี่เฮาสิปลูก ไว้แล้วครับหญ้านี่สิบ่ได้ลงทุน หลาย ระบบสปริงเกอร์นี่เฮาสิวาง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 ไว้เลย คือน้ำนี่ มันสิแห้งตอนแดดแดดแห้งครับ ตอนแดดอ่อนก็สิอ่อนเปียกเบิดแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ <laughs> เอาตากล้องย่างมาพี่ พาเพิ่นมาเบิ่ง หญ้านะครับเกี่ยวได้หลายรอบแล้วอันนี้เป็นรอบที่สาม น้ำเอาแผ่นกล้องให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยโอ้ น้ำแห้งขนาดครับพี่น้อง โอ้ย อันนี้บ่เบิดครับหญ้าคันในหญ้าคันในน้ำดี หัวใจหลักการเกษตรก็คือน้ำเนาะครับคันน้ำดีนี่การทำการเกษตรนี่ สิบ่มีปัญหาครับแล้วก็อยู่กับทุนเฮาคือกัน <laughs> นี่ครับเป็นแผง สี่แผงเอายกขึ้นให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย สี่แผงนี่สิเป็น mono เบิดครับ mono half cell ไอ้โครงสร้างก็สิเป็นเหล็กครับแล้วก็เสาปูนหกต้นครับเฮ็ดแบบง่ายๆครับ ไอ้แผงนี่เป็นสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ครับ สี่แผงต่ออนุกรมกัน แล้วก็สิมา ลงในตู้ control ตู้ control เลยส่งลงซัมเมอร์ อ่า ก็หญ้าเฮาปลูกหลายแล้วครับ แล้วก็สิพูนไปเติมสระอ้าวเอาซุ่ม ไปพี่น้องเพิ่นเบิ่งสระน้ำ ซุ่มบ่ได้
ได้อยู่
อืม มันเต็มสระแล้วครับก็เลยเปิดหดหญ้าช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้าก็บ่ค่อยได้เปิดดอก มื้อนี้ก็มาเปิดน้ำล่ะ หดเฮาก็สิใส่ขี้ไก่แล้วก็ ปุ๋ยยูเรียนะครับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ อ้าวว่าพี่ฮะนี่ หญ้าที่มีหญ้าสองประ สองสามประเภทมานี่สามประเภทแล้วหลักๆคือหญ้ากินนี่หญ้ากินนี่แล้วก็สิมีหญ้าหวานครับอ้าว บอกเพิ่นหญ้าหวานครับ นี่เนาะเป็นหญ้าหวาน อ่าหญ้าหวานนี่ เขาเกี่ยวเลยสามรอบแล้วครับ อ่าตะกล้องน้ำมากครับ นี่ พาพี่น้องว่าส้มการเกษตรครับ อ่า หลักๆนี่เราก็ เอาไว้เฮ็ดท่อนพันธุ์อีกครับนี่ สำหรับอันปลูกต่อไปในหน้าฝนแล้วก็ เพื่องัวเราสิได้กินเนาะครับ ไอ้มันสิมี ตอนนี้มีงัวอยู่ห้าตัว เป็นแม่สี่ตัวแล้วก็งัวเถิกตัวหนึ่งครับ อ่าโอกาสว่างๆเดี๋ยวผมสิพาถ่ายพี่น้องถ่ายให้เบิ่งเนาะว่างัวผมมีจักตัวตัวใหญ่ส่ำใดครับอ่า มีหญ้าสองชนิดครับเป็นหญ้าเพงโกลาแล้วก็ หญ้า ซิกแนน หญ้าสองตัวนี้ครับ เว้าถึงความใหญ่ไวสู้ซิกแนนบ่ได้ครับ ซิกแนนสิใกล้สิได้ตัดละ ซิกแนนนี่โป่งดีกว่าครับแพงโกลามันช้า บ่ได้ว่าหยังดอกมันช้าอีหลี เราก็สิมีปลูกบักถั่วบักแตงนำหมู่นี่ล่ะครับอ้อมๆแอ้มๆไป พอได้อยากได้กิน มันลงทุนมาหลายแล้วครับ <laughs> อ้าวมื้อนี้ก็ มันก็ บ่มีหยังแล้วครับมื้อนี้ <laughs> ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ล่ะก็ขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ